วันนี้ เจอกันอีกแล้วครับผม มีเข้ามาอีกแล้วนะครับผมอยู่ไม่นานนะบอกเลยว่าอยู่ไม่นานนะตอนนี้เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยครับผมนะก่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคันแรกเลยนะครับผมนะมาเรามาดูกันนะครับของแต่งก็พอมีนะครับผมคันนี้เป็น Versys 650 นะครับผมจดปี 2017 เลยนะคันนี้ดาวแค่ 7,000 บาทจบเลยนะครับไม่ว่าจะผ่อน 4 ปีหรือว่า 5 ปีแล้วแต่ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับดาวแค่ 7,000 บาทจบเลยนะครับผมของแต่งก็ครบนะพวกชิวพวกอะไรนี่มาครบหมดแล้วนะครับมาดูข้างหน้ากันก่อนเลยนะ โช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมสีสวยนะผ้าเบรกเต็มนะจานเบรกก็เหลือๆใช้ได้ยาวๆนะยางผมเปลี่ยนให้ใหม่2เส้นเลยนะยางเปลี่ยนให้ใหม่2เส้นเลยครับสวยๆเลยนะเพราะว่าเจ้าของคนเดิมเขายางมันเหลือครับแต่มันแตกนะยางมันเหลือแต่มันแตก สวยๆเลยนะครับผมรถปี จดปี 2017 นะรถปี 2017 มีกัดหม้อน้ำแต่งมาด้วยมีแต่แต่งมาด้วยนะครับผม ตำหนินะครับอาจจะมีเครื่องนะครับถลอกหน่อยนะ เพราะอยู่ในน้ำกร่อยเนาะน้ำกร่อยน้ำเค็มก็ ถ้าไม่ดูแลดีก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับผมนะเครื่องถลอกนะครับเครื่องมีสีลอกนะครับบอกไว้ก่อนนะเครื่องมีสีลอกตำหนิก็ตามการใช้งานเนาะประมาณนี้นะครับผมอาจจะมีรอยขนมงขนแมวนะ มีไฟแต่งมาแล้วนะครับไฟแต่งมาสองดวงเลยนะแต่งมาแล้วก็มีอันนี้ก็แต่งมานะครับผม จมูกนี่ก็แต่งมานะชิวแต่งมานะครับ ชิวแต่งมากระจกเดิม แล้วก็มีตรงนี้แต่งมาด้วยนะครับ แล้วก็มี บังเบรกบังคลัตช์นะแต่งมาด้วยเหมือนกันนะครับผมไฟก็แต่งมาสองข้างเลยสวยๆเลยนะนี่ ดูนะครับ มีสีถลอกนะครับตรงเครื่องด้านล่างนะครับมีสีถลอกนะ ด้านขวาก็สวยๆนะ ผ้าเบรกเต็มจานเบรกก็เหลือๆใช้ยาวๆเลยนะ ประมาณนี้นะครับผมเครื่องด้าน ขวาเนาะสวยๆนะ นี่สวยๆเลยท่อแต่งมานะครับผมท่อแต่งมาอาคารนะครับไม่ทราบว่าแท้หรือว่าไม่แท้นะถ้าแท้ก็แพงกว่านะครับแพงอยู่นะถ้าแท้นะ โดยรวมถือว่าสวยนะครับผมข้างหลังไม่มีปิ๊บนะคันนี้ไม่มีปิ๊บนะ Versys 650ข้างหลังไม่มีปิ๊บ นี่ยางหลังก็ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่2เส้นเลยนะสวยๆจานเบรกก็เหลือๆนะผ้าเบรกก็เหลือเต็มเลยนะ มีที่ยกให้ด้วยนะครับผมโดยรวมถือว่าสวยนะ ดูทุกซอกทุกมุมเลยครับ มีคือ เดิมๆอยู่นะพวกท้ายเดิมอะไรมีครบหมดนะท้ายเดิมนะโซ่นะครับโซ่ก็ยังใช้งานได้นะครับโซ่เปลี่ยนมาแล้วนะ ใช้งานได้จานเบรกก็เหลือเยอะๆเลยนะ หรือจานลิตอะไรก็สเตอร์ก็เหลือๆเลยนะสวยๆเลยนะประมาณนี้นะครับผมใครที่กำลังมองหาอยู่นะรถใช้งานนะ สวยๆเลยคันนี้นะรถใช้งานรถออกทริปคือ พร้อมเลยนะแค่เอาปี๊บใส่ข้างหลังนี่ก็ พร้อมออกเลยนะพร้อมออกทริปนะเบาะก็สวยๆนะครับผมเบาะสวยๆถังสวยๆนะ ประมาณนี้นะครับผม นะประมาณนี้โดยรวมถือว่าสวยครับโดยรวมถือว่าสวยรถใช้งานเนาะรถออกทริปออกอะไรสามารถเอาไปใส่ปิ๊บแล้วก็ ออกทริปได้เลยนะครับผมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะมีไฟมีอะไรครบหมดชิลครบหมดแล้วนะที่จับโทรศัพท์มีครบหมดแล้วนะ นี่ ที่จับโทรศัพท์ที่อะไรก็ครบหมดแล้วนะครับผมรถจดปี 2017 นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะรถปี 2016 หรือ 15 นี่แหละครับนะแต่จดปี 2017 นะคันนี้ดาวอยู่แค่ 7,000 บาทจบเลยนะขอแค่ไม่ติดบูโรแบ็คลิสออกได้เลยนะครับผมนะสวยๆเลย รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผม ใส่ไว้ใต้คลิปนะครับผมใส่ไว้ใต้คลิปนะหรือใครอยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผม ร้านอยู่นะครับผมมีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากครับร้านอยู่สมุทรสาครนะมหาชัยพระราม2เนาะสามารถทักแชทหรือแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้ถ้าใครมาไม่ถูกหรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดอาจจะมาดูรถตัวจริงไม่ได้นะครับผมสามารถดูผ่านคลิปได้เลยนะตรงตามคลิปทุกที่นะครับผมมีตำหนิตรงไหนผมบอกหมดนะเอาที่คนรับได้เนาะจะไม่ได้เสียความรู้สึกเนาะไม่ย้อมแมวนะครับผมมายังไงขายอย่างนั้นครับนะไม่ย้อมแมวนะครับเพราะว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอาจจะไม่ได้มาดูรถเนาะด้วยตัวเองสามารถดูผ่านคลิปได้เลยครับผมตรงๆเลยนะ บางคนหลังแต่งมานะครับผมแต่งมานะเหมือนคาร์บอนนะแต่มันบางๆเลยนะ สวยๆเลยประมาณนี้นะครับผมนะใครที่กำลังมองหาอยู่เนาะรถใช้งานเนาะ สามารถทักแชทได้เลยนะครับหรือแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะไม่ว่าจะสดจะผ่อนได้นะครับผมราคาเงินสดขายอยู่แค่ 115,000 บาทนะราคาเงินสด 115,000 บาทสามารถลดได้นะครับผม ราคาเงินสด 109,000 บาท นะ 109,000 บาทราคาเงินสด 109,000 บาทจัดไฟแนนซ์ 115,000 บาท เนาะดาวแค่ 7,000 บาทจบเลยจะผ่อน4 ปี 5 ปีแล้วแต่ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับนะมาเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยแล้วก็มาฟังเสียงท่อกันหน่อยเนาะ มาดูเลขไมล์กันหน่อยนะกุญแจ2ดอกครบเลยนะครับผมกุญแจ2ดอกครบ นี่ไมล์อยู่แค่ 37,000นะครับ นะทัวริงนี่คือ 37,000ถือว่าไม่เยอะนะครับ 37,000ถือว่าไม่เยอะผมเจอบางคัน 40,000 50,000เลยนะบางคันนะ 37,000นะนี่ไมล์ 37,000พรบภาษีครบนะครับเล่มพร้อมโอนนะสำหรับลูกค้าอยากจะซื้อสดเนาะครบหมดทุกอย่างนะครับผมเล่มพร้อมโอนเลยนะมาฟังเสียงเครื่องหน่อยเนาะ ประมาณนี้นะครับเสียงอาจจะดังหน่อยเนาะผมอยู่ในห้องกระจกนะเสียงมันอาจจะดังผมบอกทุกคลิปเยอะเนาะ โอเคนะครับผมโดยรวมถือว่าสวยนะโดยรวมถือว่าสวยของแต่งก็พอมีเนาะพวกไฟพวกอะไรแต่งมาให้ครบหมดแล้วพวกแต่พวกอะไรนะแต่งมาครบหมดทุกอย่างนะครับผมนะแต่งมาให้ครบหมดทุกอย่างแล้วมาดูไฟกันหน่อยเนาะนี่ โอเคนะครับ ไฟสวยเลยนะ สวยเลยพวกแต่พวกไฟอะไรก็ใส่มาให้ครบหมดทุกอย่างแล้วที่จับโทรศัพท์ ใส่ปิ๊บอย่างเดียวออกทริปได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับ ใครที่สนใจหรือว่า ชอบนะครับผมสามารถทักแชทมาคุยกันก่อนได้นะครับนะไม่ว่าจะสดจะผ่อนคุยได้หมดนะครับร้านอยู่สมุทรสาครนะมหาชัยพระราม2เนาะออกจากร้านไปในช็อปอุ่นใจแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับผมรับประกันเครื่องระบบไฟ 2 เดือนหรือ 1,000 กิโลนะถ้ามีปัญหาผมสวิตให้ฟรีทุกอย่างนะก่อนส่งทุกคันผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้พร้อมใช้กรองเซ็กเครื่องระบบไฟทุกอย่างนะไปถึงลูกค้าก็พร้อมใช้งานอย่างเดียวเติมน้ำมันให้อีกนะ300-400 บาทนะทุกคันนะไม่ต้องกลัวนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะ Kawasaki Versys 650 นะครับผมจำไม่ผิดคือปี 15 หรือ 16 นี่แหละนะแต่จดปี 2017 นะครับผม คันนี้ขายเงินสดอยู่แค่ 115,000 บาทแค่นั้นนะครับนะ 115,000 บาทโอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมรอติดตามกันได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมด้วยครับผมขอบคุณครับ